สวัสดีครับผมโชคนะครับจาก Dota2 Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซตใหม่ของตัวเซนทอร์นะครับผมเป็นเซตที่เรียกว่า โอเปลี่ยนเซนทอร์ให้ใส่กรอบแบบว่าจัดเต็มมาครับผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันหนาขึ้นเยอะนะครับปกติเซนทอร์นั้นค่อนข้างจะไม่ได้ใส่เกราะอะไรมากมายนะครับผม เซตนี้นะครับมีชื่อว่าเซต Relentless Warbringer นะครับผมโดยเซตนี้มีจุดเด่นคงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็คือจุดเด่นทั้งตัวนะครับเพราะว่าเกราะนี่เรียกว่าเด่นมากๆเลยนะครับผมรู้สึกถึงความอึด ความถึกมากนะครับสำหรับเกราะตัวนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนตรงอาร์นี่ก็จะเป็นเหล็กไปด้วยนะครับเป็นเหล็กทองไปด้วยนะครับ เซตนี้นั้นมีจุดที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นส่วนที่เป็นอาวุธนะครับเพราะลักษณะ คล้ายๆนะผมว่ามันคล้ายนะครับคือคล้ายกับ Black King Bar นะครับ ไหนผมดูหน่อย Black King Bar เนี่ยครับมันหน้าคล้ายกันมั้งครับผมว่ามันคล้ายนะครับ ใครว่าไงไม่รู้ครับผมว่ามันคล้าย Black King Bar นะครับผมสำหรับอาวุธนะครับดูแล้วก็ถือว่าสวยงามมากนะครับผมสำหรับตัวที่เป็นอาวุธนะครับผมแล้วก็กรอบนี่เรียกว่าสีทองทั้งตัวนะครับผมดูแล้วมันไม่นึกเลยครับว่ามันจะเป็นเซนทอร์นะครับเพราะว่ามันดันเอาจุดเด่นที่สุดของเซนทอร์ออกไปนะครับก็คือเขานะครับ เรียกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับผมที่เขาของเซนทอร์ถูกหักออกไปนะครับเพราะว่าใส่ชุดนี้นะครับน่าเสียดายจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าใครซื้อชุดนี้ไปหรือว่าใส่ชุดนี้นะครับผมแนะนำให้ถอดหมวกออกนะครับมันจะดูเท่มากนะครับสำหรับตัวชุดนี้นะครับเพราะว่ามันจะเด่นจริงๆนะครับเราจะดึงไว้เฉพาะข้อดีของชุดเลยนะครับผม ก็สำหรับเซตนี้นะครับผมฝากไว้สั้นๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ